ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ channel อร่อยจังก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีปลาเกลือทอดและก็หมูแดดเดียวทอด กับ น้ำจิ้มแจ่วข้นๆนะครับมาฝาก เพื่อนๆกันนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันครับผม ขั้นแรกเราก็ใช้หม้อใส่น้ำมันตั้งไฟกลางไว้นะครับสำหรับปลาเกลือนี้ผมทำไว้หลายวันแล้วนะครับ เอาหม้อใส่น้ำมันน้ำมันเราจะต้องท่วมปลาด้วยนะครับ เปิดไฟกลางแล้วก็เมื่อร้อนได้ที่ก็ใส่ปลาลงไปทอดเลยครับ ผมจะทอดไม่กรอบมากนะครับผมชอบกรอบนอกนุ่มในนะครับข้างในยัง เคี้ยวยังหนึบๆอยู่นะครับเราก็ทำการพลิกเป็นระยะระยะนะครับระวัง ปลาเราจะไหม้ด้วยนะครับ กลิ่นหอมโชยมาแล้วครับสำหรับปลาเกลือทอดของเรา โอเคครับตรงนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเราทอด สำหรับปลาเกลือทอดของเรา เมื่อได้ที่เราก็ ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ สาเหตุที่ผมใช้ตะเกียบในการคีบก็คือว่าเพื่อจะให้ได้คีบ ออกได้สะดวกนั่นเองนะครับใช้การใช้ตะเกียบ เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับใส่ตะแกรงหรือว่าใส่กระดาษซับน้ำมัน รองไว้ก็ได้นะครับ โอเคก็เป็นการเสร็จสำหรับปลาทอดนะครับต่อไปเราจะทอดหมูครับ หมูแดดเดียวของเราเราใช้น้ำมันเดิมก็ได้นะครับผม เปิดไฟกลางๆเหมือนเดิมครับแล้วก็ นำหมูแดดเดียวของเราลงไปทอดเลยนะครับ ในส่วนของหมูถ้าใครไม่ชอบแบบหมูติดมันมากก็พยายาม ตัดมันทิ้งออกไปนะครับ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆ เมื่อได้ที่เราก็พยายามพลิกนะครับพลิกเป็นระยะระยะนะครับระวังมันจะไหม้ด้วยนะครับ พลิกกลับเป็นระยะระยะ ก็สีออกจะออกเหลืองๆแล้วนะครับสำหรับตอนนี้หมูของเรา กลิ่นก็โชยหอมน่ารับประทานมากเลยนะครับสำหรับหมูแดดเดียวของเรา โอเคครับ ตอนนี้พอก็ สุกได้ที่นะครับเหลืองได้ที่เราก็เร่งไฟหน่อยนะครับ ช่วงสุดท้ายนี้เพราะว่าให้ไฟแรงเพิ่มขึ้นหน่อยเพราะจะได้ไล่น้ำมัน น้ำมันจะได้ไม่อมเนื้อหมูของเรานะครับ ในขั้นตอนสุดท้าย ทำการ นำเนื้อหมูขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ พักสะเด็ดน้ำมันไว้นี่นะครับ ก็ได้หน้าตาของปลาเกลือทอดและก็หมูแดดเดียวทอดของเรา ต่อไปเรามาทำการปรุง น้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับพริกป่น2ช้อนโต๊ะนะครับ ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าใครจะใช้ผงชูรสก็แล้วแต่นะครับ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ผมชอบเปรี้ยวๆหน่อยนะครับทำการผสม คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย ทำการโรยด้วย ผักชีนิดหน่อยนะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้มแจ่วของเรา เราก็มาจัดจานเลยครับปลาเกลือทอด ใส่ลงไป แล้วก็หมูทอดของเราใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวนะครับ ร้อนๆโอ้โหอร่อยเลยนะครับ หรือว่าจะกินข้าวสวยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลาเกลือทอดแล้วก็หมูแดดเดียวทอดน้ำจิ้มแจ่วข้นๆของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ